อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 เราต้องดูแลตัวเอง มีความรับผิดชอบต่อสังคม คุณหรีดพามาที่ร้าน Is Delight Restaurant ART ลาดพร้าว 71 นั่งทานริมเชิงเขา มีน้ำล้อมรอบด้วยเมนูไก่ย่าง หรือไก่ขัน ใช้หัวไหล่ไก่ไร้กระดูกหมักสูตรพิเศษ ย่างหอมกรุ่น จิ้มแจ่ว โอ้โห แซ่บอย่าบอกใคร ตามมาด้วยเมี่ยงปลากะพง ครบเครื่องเรื่องสมุนไพร แกงปูใบชะพลู กับเส้นหมี่ก็อร่อย และห้ามพลาดตำลาวสเต็กแซลมอน ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ท่านจะ take away หรือ Delivery ได้หมดตามคุณหรีดไปเลยครับ
เรามากันที่ Is Delight Restaurant ART ลาดพร้าว 71 เจ้าของร้านนะคะ คุณกำจรคันธการ คุณจอมสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณหรีดสวัสดีครับ
จอมค่ะ Is Delight Restaurant ART ลาดพร้าว 71 จุดเด่นของเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ครับ ร้านเรานะครับอยากให้คนในกรุงเทพมานั่งทานข้าวที่ใกล้ชิดธรรมชาติใกล้น้ำตกมีบ่อปลาซึ่งไม่ต้องขับรถไปไกลถึงต่างจังหวัดมาทานได้ทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมนูแรกเลยที่ต้องกิน
เมนูแรกไก่ย่างหรือที่ร้านเรียกว่าไก่ขันทำมาจากเนื้อไก่ที่เราคัดสรรมาเรียกว่าตัวส่วนของ shoulder ส่วนนี้จะไม่มีกระดูกนะฮะเครื่องเทศซึ่งหมักอย่างดีสั่งทานที่ร้านได้หรือจะรับไปขายก็ให้ติดต่อผ่านทางที่ร้านได้เลยนะครับ
แล้วเมนูต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ
เมี่ยงปลากระพงมีทั้งใบชะพลูนะครับตะไคร้ขิงมีพริกสดน้ำจิ้มเมี่ยงรสเด็ด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสูตรของทางร้านนะครับแล้วก็ต่อด้วยไข่ตุ๋นทะเลเดือดซึ่งอันนี้มีชื่อเสียงอยู่แล้วครับเราได้คัดวัตถุดิบที่เป็นกุ้งปลากระพงปลาหมึกสดๆมาทำเป็นไข่ตุ๋นแล้วมีแกงคั่วปูใบชะพลูเครื่องแกงเป็นสูตรของทางร้านคัดปูที่สดคัดสรรมาให้ทานกับเส้นหมี่นะครับเป็นหมี่ลวกสาวกญี่ปุ่นพลาดไม่ได้ครับแซลมอนแซ่บครับเป็นปลาแซลมอนแล่บางๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปแล้วก็มีผักสลัดนะครับ
อืมค่ะ
เอาละครับคราวนี้สิ่งที่รออยู่ก็คือตำลาวปลาแซลมอนส้มตำลาวนะครับมีปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆไว้รอนะครับใช่ครับเป็นสเต็กพลาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเป็นสเต็กเลยประมาณสเต็ก ถ้าไม่ได้มาทานที่นี่เขารับชมเราอยู่เนี่ย Delivery มีไหมจ๊ะ
Delivery ของเรานะครับได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ Take Away 082-167-8704 นะครับร้านหยุดทุกวันจันทร์นะฮะ
ค่ะ เปิด 5 โมงเย็นค่ะ ปิดตามนโยบายรัฐบาลเลย วันนี้หรีดต้องขอการันตี ความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Is Delight Restaurant ART ลาดพร้าว 71 ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Is Delight Restaurant ART ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 71 แยกถนนนาคนิวาสถนนสังคมสงเคราะห์เขตลาดพร้าว โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทาง Is Delight Restaurant ART ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะคุณจอม
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลดอาหาร 10% นะฮะ พิเศษกว่านั้นอีกครับสำหรับลูกค้า AIS Serenade รับส่วนลดอาหาร 15% ไปเลยครับ เมื่อทานที่ร้านและ Take Away ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564
คุ้มสุดๆเลยนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ